ครับวันนี้นะครับวันที่ 22 มิถุนายน 2566 วันนี้นายอำเภออินดี้สายลุยนะครับวันนี้เรามาสำรวจพื้นที่แนวกันไฟในพื้นที่บ้านดอยปุยครับในวันนี้ทีมงานของเรานะครับนำโดยพ่อหลวงก็จากเดินสำรวจสภาพ ภูมิประเทศก็ปรากฏว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ป่าสนที่อุดมสมบูรณ์ใครสนใจเส้นทางท่องเที่ยวเดินชมธรรมชาติก็แนะนำนะครับมาบ้านดอยปุยอยู่ในเขตอุทยานสุเทพปุยหน้าฝนนี่ก็เที่ยวได้นะครับเป็นที่เราเจออยู่เนี่ยเห็นหมอกอยู่เนี่ยนะครับเป็นหมอกฝนนะครับที่ลงมาเนี่ยเม็ดยังกระลงยังกระฝนลงนะครับมีหมอกเกือบตลอดทั้งปีนะครับอากาศเย็นสบายนะครับใน ที่พักก็อากาศเย็นสบายนะครับไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็แนะนำสำหรับสายชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ
เส้นทางนี้นะครับ ก็ใช้เป็นเส้นทาง นะครับแนวกันไฟนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆจนถึงแหล่งต้นน้ำนะครับ
เส้นทางนี้ก็เป็นแนวกันไฟนะครับที่ พ่อหลวงบ้านดอยปุยแล้วก็ชาวบ้านเขาร่วมกัน มาถึงจุดนี้ก็ขอยืนพักปอดหน่อยนึงนะครับสภาพเริ่มหมดแรง <laughs> ตอนนี้ ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับหมอกฝนอยู่นะครับโดยสภาพโดยพื้นที่เนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยหมอกนะครับน่าเที่ยวนะครับก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เที่ยวได้ตลอดทั้งปี 365 วันนะครับก็ใครสนใจก็มาท่องเที่ยวนะครับในบ้านดอยปุยนะครับน่าเที่ยวมากแล้วก็ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์มากนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดพักนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาพักที่บ้านดอยปุยแล้วชอบการเดินท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับเขาก็จะเดินมาท่องเที่ยวณจุดนี้นะครับจุดนี้แนะนำนะครับสำหรับคนมาเที่ยวที่บ้านดอยปุยแล้วก็ถ้าพักก็ตอนเช้าๆเดินมาเนี่ยก็ทะเลหมอกสวยมากนะครับนี้ช่วงเวลา 5 โมงเช้านะครับยังมีทะเลหมอกอยู่เลยนะครับตรงจุดนี้บริเวณจุดนี้ก็จะอยู่บนเนินนะครับห่างจาก บ้านดอยปุยประมาณ2 กิโล ก็มีนักท่องเที่ยวเขาเดินนะครับศึกษาธรรมชาติอยู่นะครับนี่ก็เดิน ตรงนี้แบบต้องบอกว่าร่มรื่นมากนะครับ ร่มรื่นมาก สวัสดีครับ
ครับผม
จะเดินไปไหนกันครับนี่
เก่าแก่
เดิมทีตรงนี้คือพื้นที่ปลูกฝิ่นเลยใช่ไหมครับปลูกฝิ่น
ปลูกฝิ่นใช่ ครับพื้นที่ตรงเนี้ย
เป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นเลยนะครับก็
ตอนนี้มันเป็นป่าหมดแล้ว
หลังจากที่ในหลวงนะครับรัชกาลที่ 9 เข้ามาส่งเสริมในพื้นที่ให้ทำการเกษตรแทนการปลูกฝิ่นพื้นที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ป่านะครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากครับซึ่งเดิมเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นมาก่อน แม่เจ้าต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากครับ เป็นต้นก่อใช่ไหมดูขนาด2คนกับขนาดต้นไม้นะครับเปรียบเทียบโอ้ใหญ่มาก